แม่ทำงานหนัก เพราะอยากให้ลูกพักผ่อน สิ่งใดอาวรณ์ปล่อยวางเสียบ้างลูกเอ๋ย แม่เสียเหงื่อไป บ่เสียดายหรอกนะลูกจ๋า <laughs> มาอีกแล้วก้อยอ่ะ ร้องเพลงให้ลูกเฮ็ดหยังหลายอย่างมื้อนี้โอ้ยมื้อนี้มาเฮ็ดแนวกินให้พี่น้องกินกับเด็กน้อยนะฮะวันนี้ยายมาทำอาหารให้เด็กๆกินนะจ๊ะพี่น้องจ๋า <laughs> นานๆจะเข้าครัวสักเทนะจ๊ะพี่น้องบอก ไม่ได้กินฝีมืออัญญานานแล้วเนาะวันนี้อัญญาก็มาทำ คาโบนาร่านะจ๊ะซอสครีมนะจ๊ะสำหรับเด็กๆนะจ๊ะผู้ใดมีเด็กน้อยนะฮะ ถ้าไม่อยากพาลูกไปกินอยู่ห่างก็เฮ็ดเอาเด้อพี่น้องเด้อ เฮ็ดไม่ยากนะฮะ คาโบนาร่าซอสครีมของเด็กๆนะจ๊ะวันนี้มีอะไรบ้างล่ะอัญญานะฮะเดี๋ยวอัญญาจัดให้นะจ๊ะ <laughs> พี่น้อง ว่าเป็นนั่งว่าต้องไปนั่งอยู่ห่างเลยเด้อบาดนี่ อ่ะ นี่ไข่ <laughs> ไข่นะฮะใส่เกลือนิดหน่อยนะฮะ1ช้อนชานะฮะ ช้อนกาแฟเด้อพี่น้องเด้อช้อนกาแฟไข่สองใบนะจ๊ะ เอาไข่ขาวออกนะฮะเอาแต่ไข่แดงนะจ๊ะพี่น้องนะฮะตีผสมกับเว็บครีมตัวนี้นะฮะพี่น้องหรือว่าเว็บครีมที่บ้านเราจะเป็นกล่องสีน้ำเงินนะฮะพี่น้องนะที่เป็นมูสอ่ะเป็นครีมละน้ำฟูดแลนด์ไม่ขายนะฮะ อันนี้กับมาการีนนะฮะมาการีนอันนี้เป็น แฮม smoke ควัน smoke แฮมนะจ๊ะ <laughs> อันนี้ทอดไส้เนยมาการีนนะจ๊ะพี่น้องถ้าบ่ชอบกรอบก็บ่ต้องทอดให้ใหม่นะฮะแต่ว่าลูกข่อยมักกรอบนะฮะข่อยต้องทอดให้ใหม่ๆนะฮะจึงเกลี่ยมนะฮะอันนี้ก็เป็นมักกะโรนีนะจ๊ะเราไม่เอา มันนี้เบ้าสปาเกตตีแล้วพี่น้องเอามักกะโรนีนะฮะโอเคนะฮะทำยังไงนะฮะตอนนี้มักกะโรนีเราสุกแล้วใช่ไหมพี่น้องปิดไฟเลยนะฮะ ไม่ต้องต้มใส่เกลือนะจ๊ะถ้าใครชอบใส่เกลือแล้วก็อย่าไปทำเค็มนะฮะก็ ไม่ต้องใส่เกลือที่ไข่นะจ๊ะไข่กับน้ำตาลนะฮะกับซอสครีมนะฮะ เทออกเลยพี่น้องนะ ยกเท ปุ้มนะฮะ อัญญาจะไม่ล้างน้ำเย็นนะฮะ ติดก้นหน่อยไม่เป็นไรนะฮะ โอเค เดี๋ยวจัดแป๊บหนึ่ง นะฮะ นี่ใส่มักกะลีนลงไปเลยนะจ๊ะรอแป๊บนะจ๊ะ แบบนี้ มักกะโรนีพี่น้อง ใส่ตัวนี้เลยนะฮะผสมกันก่อนนะฮะพี่น้อง ผสมปุ๊บ ขอยก็จับกล้องว่าเป็นเด้อพี่น้องเด้อต้องขออภัยเด้อ ผสมให้มันเข้ากันนะฮะ คนให้มันเข้ากันนะฮะ ทีนี้ยาก็จะไปตรงน้ำมันนะฮะ มักกะลีนนะฮะในกระทะเพื่อให้ไข่กับครีมมันกลืนตัวแล้วเหนียวนะฮะ โอเคโอ้ยกูคือภาคไปเนาะบาน <laughs> อร่อยจริงนะพี่น้องนะเด็กๆชอบมากนะฮะ นี่นะฮะ ใส่ลงไปเลยนะจ๊ะ <laughs> เสร็จนะจ๊ะ เสร็จแล้วก็คนนะฮะให้เนื้อครีมมันเข้านะฮะพี่น้องนะ นี่ดูนะจ๊ะ ไม่ต้องนานนะจ๊ะพี่น้องไม่ต้องนานนะฮะเอาแค่เหนียวนุ่มพอแล้วนะจ๊ะโอเค ไม่ต้องค้นโดนนะฮะพี่น้องเริ่มเป็นครีมนิดนึงแล้วโอเคพอนะฮะพี่น้อง ไม่ถึง1 นาทีนะจ๊ะ หรือว่าใครจะเอาเกินนั้นก็จะ มันจะ เอ็นอะไรนะมันดูไม่เป็นครีมนะพี่น้องนะโอเคนะฮะเพราะความร้อนนะฮะจะทำให้เป็นครีมนะฮะนี่นะฮะพี่น้องเสร็จแล้วนะฮะ เสร็จแล้วตักใส่จานเลยนะจ๊ะพี่น้องจ๋านะจ๊ะ โน่นจานเราเตรียมไว้แล้วนะฮะสามใบนะฮะสำหรับเด็ก3 คนนะจ๊ะ โอเครอแป๊บนะจ๊ะพี่น้อง เดี๋ยวมาชมตอนเสร็จเลยนะจ๊ะ โอ้น้ำมันแฮมก็กระเด็นใส่ รอแป๊บนะจ๊ะเดี๋ยวจัดให้ดูจ้ะ นี่เสร็จแล้วนะพี่น้องนะ เสร็จแล้วก็เดี๋ยวราดแฮมลงไปเลย
ไม่รู้เสื้อที่ปีอยากเอานะ เสื้อที่ปีอยากเอา ไม่บอก
วันนี้เฮ็ดอาหารให้ลูกๆกินนะฮะพี่น้องนะฮะนี่นะฮะ นะราดแฮมเสร็จแล้วนะฮะนี่3 จานเลยนะฮะ โรยชีสผงนะจ๊ะพี่น้องนะฮะ นี่น่ากินไหมพี่น้องนะ โรยชีสผง อันนี้ ลูกชายคนกลางไม่ชอบกินนะฮะชีส ลูกสาวคนเล็กชอบนะฮะก็ใส่ นะฮะ ใส่พร้อมเสิร์ฟนะจ๊ะ ลูกชายคนโตชอบชีสมากๆนะฮะ ก็ใส่เยอะๆใส่เยอะนะจ๊ะนี่ออกมาแบบนี้น่าอร่อยนะฮะ นี่จ้ะพี่น้องจ๋าแต่แซ่บนะจ๊ะ <laughs> ทอนี่เด็กน้อยก็มักแล้วพี่น้องเด้อบัดนี้เสิร์ฟนะจ๊ะ เสิร์ฟจ้า นะฮะ มาแล้วจ้าลูกๆมาแล้วลูกคอยเข้าแถวมาแล้วนะ <laughs> ของหนูอ่ะของหนูอ่ะกำลังมานะฮะนี่นะฮะของน้องเจมส์นะฮะ น้องเจมส์นะฮะ เราก็เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ เสร็จแล้วลูกมาสิ อ่ะฮะ อันนี้ก็ของน้องจัดมินนะฮะของน้องดีลันนะฮะลูกชายคนโตอ่ะน้องจัดมินนะจ๊ะ อ่ะอาหารก็เสร็จแล้วน้ำซาก็เสร็จแล้วน้ำเปล่าก็เรียบร้อยแล้วพี่น้องเด้อ Enjoy eating my friend thank you for come enjoy watching my video จ้ามากินแตงโมด้วยกันนะจ๊ะพี่น้องจ๋านะจ๊ะน้ำชาก็มีจ้ะ อร่อยไหมลูก นะสุดยอดเนาะ <laughs> See you in clip นะฮะ my friend thank you for come enjoy watching my video นะฮะ When you come not forget the comment for I can go see you love you love you bye. Mwah.